เพลิงผลาญฟ้า
ขัดขวางไม่ได้ ขัดขวางไม่ได้ ลุยเดี่ยวองอาจ
สายฟ้าสวรรค์ม่วง ปลาจมวิหกร่วง
ผังกรฟ้า
หมาป่าขึ้นสวรรค์
ทะลุผ่านแสง กลียุคหัวใจ
แต่เสียงดับวิญญาณ
ทวนดาวตกฟ้าคำราม
หอกคมดาบแห่งการ
ของขวัญไร้เทียมทาน มังกรฟ้าสถาน แต่เสียงดับวิญญาณ มังกรฟ้าสถาน
แผนการชั้นเทพซ่อนตัวในกลียุค เจ็บปวดอำลา อะไรโศกเศร้า